LISA BLACKPINK ติด 1 ใน 16 incredible celebrity ของโลกแห่งแฟชั่น ที่ควรค่าแก่การจดจำโดย Vogue UK กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ผู้หญิงที่มีสไตล์ที่สุดในโลกโชคดีที่มีคอลเลกชันแคทวอล์กใหม่ๆ ให้เลือกสวมใส่บนพรมแดง หรือในสถานการณ์ที่เป็นพลเรือนทันที ที่คอลเลกชันต่างๆ ถูกรวมเข้าด้วยกัน นักดูแฟชั่นต่างก็รู้สึกยินดีที่ได้เห็นว่าใครสามารถขัดขวางชุดราตรีกุชชี่หรือมินิเดรสเซลีน ที่สดใหม่จากรูปลักษณ์บนรันเวย์และเป็นคนแรกที่สวมใส่มันในชีวิตจริง เช่นเดียวกับลิซ่ามโนบาลแห่งแบ็คพิงค์ที่สวมชุดพราด้าสีทองนั้นไม่กี่เดือนหลังจากเปิดตัวแคทวอล์ก ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า เรื่องราวดีๆสำหรับคนที่คู่ควร คุณลิซ่าเหมาะสมแล้วจริงๆ นี่เราตามนักร้องจริงๆใช่ไหม ข่าว comeback ไม่มี ข่าวแฟชั่นรัวๆ <laughs> ความเห็นต่อไปนะครับผม ตอนเห็นครั้งแรกตกใจมาก ไม่เข้ารูปให้น้องเลยเหรอ ยาวคุมเข่าเหมือนแฟชั่นยุคก่อน เหมือนแกะจากถุงแล้วใส่เลย แอบโวยวายกับพี่อยู่ <laughs> แต่ตอนเดินในงานดูมันดูดีแฮะ แล้วก็เป็นภาพจำด้วย ไม่ต้องเอาไปแก้ทรงหรือทำอะไรใส่ออกมาก็ยังดูดีนะ ความเห็นต่อไปนะครับผม ชอบการทำการบ้านของน้องลิสตอนไปงานแฟชั่นของปาด้านะ คือมันทำให้ภาพจำน้องไม่ทับกับเซรีนเลย ที่สำคัญชุดที่ทุกคนงงๆ น้องกลับทำออกมาได้ดี เป็นที่จดจำได้พื้นที่สื่อด้วย คือส่วนตัวตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้ว ชุดนี้ใส่ยากฮะ ทั้งรูปทรงของชุดและสีของชุด การย้อมผมดำครั้งแรกของน้อง มาพร้อมกับการเปิดตัวในการไปชมแฟชั่นโชว์ของปาด้า ที่สำคัญสวยมากด้วย เอาเป็นว่าชุดนี้งานนี้ผ่านมานานแล้วนะ เป็นปีละ น้องได้ก้าวไปเป็น GBA ของเซรีนแล้ว แต่สื่อยังคงพูดถึงชุดนี้กับการได้ร่วมงานของน้องกับปาด้า ช่วงปีนี้ลิซ่าถูกสื่อด้านแฟชั่นพูดถึงบ่อยๆนะ ทั้งจากฝั่งเอเชีย ญี่ปุ่นเกาหลี แม่ไทย ฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกา แม้ว่าคนขาจรอาจจะไม่ได้เห็น แต่รวมๆเท่าที่สังเกตในข่าวทุกๆวัน น้องกำลังถูกจับตามองมากๆ ในอุตสาหกรรมแฟชั่นนี้ ยิ่งมีการพูดถึงจากสื่อต่างๆ ทั่วโลกขนาดนี้ มันเป็นการสื่อว่าเขาพร้อมสนับสนุนน้องลิส ในฐานะแฟชั่นไอคอนรุ่นใหม่ระดับโลกแล้วจริงๆ ส่วนตัวรอดูบทบาทใหม่ของน้องในงานแอนดามอยู่ อยากรู้ว่าน้องจะมีส่วนร่วมยังไง อยากฟังความเห็นน้องด้านแฟชั่นด้วย หลังจากได้เห็นการถ่ายทอดการทำหน้าที่เป็น mentor ด้านการเต้นใน You With You มาแล้ว และสุดท้ายอยากจะบอกว่าลิซ่าคือไม่ธรรมดาจริงๆนะ เปิดตัวทำงานในวงการมา 4 ปีกว่าๆ ด้านเต้นก็ได้ทำหน้าที่ mentor อายุก็พอๆ หรือน้อยกว่าเด็กฝึกบางคนอีก อย่าบอกว่าเอาน้องมาเรียกกระแสอย่างเดียวนะ เพราะน้องทำหน้าที่ mentor ได้ดีจริงๆ ด้านแฟชั่นได้รับเกียรติไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินเวทีแฟชั่นที่มีชื่อเสียงในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นดินแดนแห่งแบรนด์หรูทั้งหลาย ไม่รู้อ่ะทึ่งก็ทึ่ง ชื่นชมก็ชื่นชม แม้ว่าจะประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับในงานด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว แต่ลิซ่าก็สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ได้สมกับความสำเร็จที่ตัวเองได้รับจริงๆ รอดูโซโล่น้องมากๆ อยากเห็นความสำเร็จในฐานะการเดบิวต์เดี่ยวของน้อง อยากรู้ว่าเด็กคนนี้จะทำให้เราประหลาดใจได้มากขนาดไหน ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปนะครับผม ชุดดูไม่สวยจริงๆนะ สีทองไปหมด แต่พอมาอยู่บนตัวของลิซ่าแล้วมันดีมากๆ เขาถึงบอกคนใส่เนี่ยสำคัญ ต้องเป็นไม้แขวนและมี inner present ชุดออกมาได้ดี บอกเลยปังขนาดนี้ใครไม่จำ แต่แฟชั่นระดับโลกจำ ความเห็นต่อไปนะครับผม อันนี้จดจำจริง บอกเลยว่าติดตา คือน้องใส่แล้วขึ้นมาก ด้วยหุ่นน้องด้วยแหละ ที่มันพอดีทุกอย่าง ไม่อ้วนไม่ผอม ไม่สูงไม่เตี้ย พอดีพอดี แล้วแต่งหน้าทำผมเป๊ะ ชุดนี้ถ้าใส่หมวกด้วยเนี่ย ใช่เลยสไตล์แจ็คกี้เคนเนดีเมื่อ 50 ปีที่แล้ว <laughs> จริงๆ ชุดที่ YG เคยให้ใส่มีเลวร้ายกว่านี้เยอะ แค่นี้ลิซ่าเอาอยู่ครับ ความเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าไม่ติดโควิด 2 ปีนี้ลิซ่าคงบินเป็นนกแน่นอน เพราะกระแสในวงการแฟชั่นมาขนาดนี้แล้ว มีแต่คนจ้องจะร่วมงานด้วย แล้วชุดทองปาด้าเนี่ย ตอนแรกส่ายหน้าเลย เอาชุดอะไรให้ลูกใส่เนี่ย แต่พอเห็นลิซ่าลงจากรถเดินเข้างานเท่านั้นแหละ สวยมาก เป็นภาพจำไปเลย น้องเอาชุดอยู่อีกแล้ว นี่เคยคิดว่าไม่ว่าลิซ่าจะได้แบรนด์อะไรนะ น้องสามารถใส่แล้ว present ถึงภาพลักษณ์แบรนด์นั้นๆ ได้ทุกแบรนด์แน่นอน ไม่ได้มั่นหน้าแต่คือเรื่องจริง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ